วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาวิชาการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหกสถาบันจากคำถามที่ว่าจะมีการสัมมนาวิชาการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหกสถาบันครั้งที่สิบเอ็ดเมื่อใดนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งขอเชิญร่วมรับฟังการสัมมนาวิชาการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหกสถาบันครั้งที่สิบเอ็ดซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม สอง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สาม สถาบันพระปกเกล้า สี่ สถาบันวิทยาการตลาดทุน ห้า สถาบันวิทยาการการค้า และ หก สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง โดยในครั้งนี้สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมเป็นเจ้าภาพในการจัดสัมมนาในหัวข้อทางรอดประเทศไทยจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง สำนักวิจัยและวิชาการ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ในวันเวลาราชการ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ